สวัสดีครับศิษย์รัก ป.ไผ่แดงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอฟ เอกรุ๊ปครับ
อยู่อ๋ออยู่ที่กรุงเทพนี่เองแล้วมีใครเป็นกู้เป้าซ้อมเราบ้าง
ครับ พวกพี่ๆในค่าย
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
แล้วปล่อยมีห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูเดินครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยเจาะเหล็กเคยต่อยเขาไหม
ครับ ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยคุณบริทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ครับ ต่อยราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับฟิวพลันชัย
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไร
โดนหมัดครับ
อ๋อจังหวะพอดีเหรอเลยหล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดที่ต่อยร้อยเก้าเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ขาดจุดสี่ครับ
ออกมาขาดมาสบาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายนะพร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณหกสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดแพร่
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ขอฝากชาวแพร่ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ